ในโลกเวทมนต์ที่การไม่มีเวทมนต์เป็นความผิด แล้วคุณดันไม่มีเวทมนต์แถมยังโดนจับได้อีกอะนะ คุณจะทำยังไง เรื่องราวของมัสเบิร์นเดทหนุ่มน้อยที่ไม่มีเวทมนต์ในโลกเวทมนต์ที่ดันอยากกินชูครีมมากๆทำให้เขาเนี่ยเข้าไปในเมือง และโดนจับได้ทำให้เรื่องนั้นได้เดือดร้อนมาถึงตาที่เก็บเขามาเลี้ยง แต่ทว่ามันได้กลับได้โชว์ให้ตำรวจเวทมนต์ได้รู้ถึงเวทมนต์สุดแกร่งที่เรียกว่ากล้ามเนื้อทำให้ตำรวจเวทมนต์ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับมาชนั่นก็คือให้เขาเลือกว่าจะโดนตำรวจคนนี้รังควานไปตลอดชีวิต หรือจะไปเข้าโรงเรียนเวทมนต์เพื่อชิงตำแหน่งเทพประธาน และทำให้โลกนี้ยอมรับซะละซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามาชจะต้องรับคำท้าในการไปคว้าตำแหน่งเทพประธาน การเดินทางของเด็กหนุ่มที่ไม่มีเวทมนต์ในโรงเรียนเวทมนต์อีสตันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ถ้าคุณผู้ชมฟังแค่พล็อตด้านบนนะครับก็คงคิดว่ามันคงจะเป็นแนวโชเนนทั่วๆไปกับพระเอกที่ไม่มีพลังเวทมนต์แต่ขอสู้ในโลกที่มีพลังเวทมนต์ซะหน่อยแบบ Black Clover แต่เรื่องนี้นี่ไม่ใช่นะฮะเพราะในเรื่องนี้เนี่ยขนกาวมาทั้งโรงงานกับหลากหลายความฮาที่มันนั้นใช้พลังกล้ามเนื้อทำให้ฝ่ายเวทมนต์เนี่ยต้องเหวอทั้งในคาบเรียนและการต่อสู้ต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละมุกเนี่ยฮาจะจัดเลยนะ และไม่ต้องแปลกใจเลยกับความกาวของเรื่องนี้ เพราะอาจารย์โคโมโตะฮาจิเมะสมัยประถมเนี่ยเขาก็เป็นคนชอบอ่านมังงะสายกาวอย่างโบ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 และกินทามะอีกด้วย คือไม่ต้องถามเลยว่าเอาความกาวมาจากไหน แถมยังเคารพกินทามะนะครับด้วยการล้อเลียนกับการล้อเลียนแฮร์รี่พอตเตอร์แบบขั้นสุดนะครับทั้งโรงเรียนเวทมนต์นะฮะการเลือกหอ แถมยังมีกีฬาสุดฮิตอย่างควิดดิชก็โดนล้อในเรื่องนี้ด้วยนะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ายังมีอีกสารพัดความฮาและการล้อเลียนนะครับที่ให้คุณเนี่ยได้ไปพบเจอในเรื่องนี้อีกมากมายเลยล่ะ ซึ่งก็ต้องชื่นชมความสร้างสรรค์และแนวคิดสุดบรรเจิดนะครับของอาจารย์โคโมโตะฮาจิเมะนะครับที่ลาออกจากการเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับเพราะเขาเนี่ยกลัวนิ้วโดนหนีบโดยลิ้นชักโต๊ะนะครับและตั้งใจจะเป็นนักเขียนมังงะโดยไม่ได้บอกพ่อแม่ก่อน พร้อมตั้งเป้าว่าถ้าไม่ได้เขียนเรื่องยาวภายใน สอง ปี เขาเนี่ยก็จะเลิกเป็นนักเขียนมังงะแม้ว่าจะได้ยินคนรอบข้างเนี่ยคุยกันเรื่องโบนัสครับแต่เจ้าตัวเนี่ยก็กลัวโดนลิ้นชักโต๊ะหนีบมากกว่า ก็เลยสู้กับมังงะต่อ ซึ่งแม้ว่าจะมีปัญหาหลายอย่างนะครับแต่ในที่สุดนะครับ mashle ก็ได้ถูกตีพิมพ์เป็นซีรีส์ยาวลงใน Weekly Shonen Jump ของสำนักพิมพ์ชูเอชา โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เป็นปีรถไฟเหาะสำหรับเรื่องนี้เลยนะ เพราะในช่วงต้นปีเนี่ยเรื่องนี้ก็ขึ้นไปอันดับ top ๆของนิตยสารเลยนะ แต่พอมาช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะมีตอนที่ตกไปอันดับท้ายๆของนิตยสาร แต่ก็ฟื้นตัวได้ไวนะครับ และก็รักษาอันดับกลางๆค่อนท้ายได้ และยังคงได้เขียนต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ออกฉบับรวมเล่มมาแล้วทั้งหมด สิบห้า เล่ม และทำยอดขายได้มากกว่า สี่ ล้านเล่มรวมทั้งซีรีส์ ส่วนในประเทศไทยนะครับก็เป็นของพรีเนตออกมาแล้วทั้งหมด สิบสอง เล่มนะครับ ส่วนเล่ม สิบสาม เนี่ยก็เตรียมออกที่งานหนังสือที่จะถึงนี้ โดยผมก็หวังว่าเรื่องนี้คงไม่โดนตัดจบนะ เพราะว่าในท้ายเล่ม สิบเอ็ด นะครับอาจารย์ก็บอกว่าเล่ม สิบสอง ของอาจารย์เนี่ยมันก็ได้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายหรือ Final Arc แล้วนั่นเองฮะ ก็หวังว่าจะจบโดยดีโดยไม่โดนตัดจบนะ โดยทางด้านอนิเมะนะครับก็จะได้สตูดิโออย่าง เอ วัน Picture นะครับสตูดิโอน้ำดีที่มีผลงานดีๆออกมาไม่ขาดสาย อย่างล่าสุดก็คงจะเป็น Lycoris Recoil คางูยะซามะ Love is War Ultra Romantic เอ็กซ์ซิก และเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ที่มาคราวนี้นะครับต้องทำมังงะ comedy action อย่างมัสก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างที่จะท้าทายเลย โดยจะได้ผู้กำกับอย่างคุณทานากะโทโมยะนะครับผู้กำกับจาก Engage Kiss Original Anime ของค่ายนะครับมารับหน้าที่กำกับ โดยจะได้บทจากคุณคุโรดะโยสุเกะนะครับผู้ที่เคยเขียนบทและดูแลภาพรวมของอนิเมะโชเนนสุดมันอย่าง My Hero Academia มาดูแลบทและภาพรวมของเรื่องนี้ให้ โดยการรังสรรค์ลายเส้นของอาจารย์โคโมโตะฮาจิเมะสู่ภาพเคลื่อนไหวในอนิเมะจะเป็นหน้าที่ของคุณฮิกาชิจิมะฮิซาชิผู้ออกแบบตัวละครหลักประสานเข้ากับผู้กำกับฉากแอคชั่นอย่างคุณมัตสึดะทาเคชิผู้ที่เคยกำกับอนิเมะ movie อย่าง Sword Art Online Progressive Movie โฮชินากิโยรุโนแอเรียร่วมกับคุณโกดะฮิโรอากิผู้ที่เคยกำกับแอนิเมชันของอนิเมะไอดอลอย่าง Idolist Seven Third Beat นั่นเอง โดยด้านเสียงนะครับก็จะได้ sound director ที่มีผลงานมากมายทั้ง Death Parade กะแล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผม มันต้องไม่สดใสเลยสักนิด และโทนิคาคุคาวาอิจะยังไงภรรยาผมก็น่ารัก อย่างคุณโมโตยะซาโตชิมาดูแลเรื่องเสียงให้ ก็น่าจะคาดหวังได้เลยแหละฮะ มาต่อที่ตัวละครกันดีกว่า โดยตัวละครหลักๆในเรื่องก็คงจะเป็นกลุ่มของมัสเบิร์นเดย์และตัวร้ายต่างๆ ที่ผัดวนมาให้มัสซัดทุกความจริง เริ่มกันที่มัสเบิร์นเดย์พระเอกของเรา หนุ่มบ้ากล้าม ที่ตอนแรกคุณตากะให้เขาฝึกไปป้องกันตัวเฉยๆ แต่กลับแข็งแกร่งสุดๆซะงั้น โดยมัสเนี่ยชอบชูครีมเป็นชีวิตจิตใจ มีนิสัยนิ่งๆ เรียบๆซื่อตรง และรักพวกพ้อง พากย์โดยคุณโคบายาชิจิอากิผู้ที่เคยให้เสียงพากย์เอดามุระมาโคโตะจาก Great Pretender ยอดคนลวงโลก ต่อด้วยนางเอก มังกับเลมอนเออร์วิงสาวที่เจอมัดตอนสอบ และตกหลุมรักมัดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พากย์โดยคุณอุเอดะเรอินาผู้ที่เคยให้เสียงพากย์เรเซ่จาก Chainsaw Man มาพากย์สาวน้อยในห้วงความรักนี้ ต่อด้วย roommate ของมัสเด็กเนิร์ดตั้งใจเรียน ตัวตบมุกของเรื่องอย่างฟินเอมส์พากย์โดยคุณคาวาชิมะเรจิ เจ้าของเสียงพากย์ฟูชิจากฟูมิสึโนะอนาตะเอะนั่นเอง ต่อด้วยแลนคราวจอมเวทสายแรงโน้มถ่วงที่เป็นสุดยอดโลลิคอนพากย์โดยคุณอิชิคาวะไคโตะเจ้าของเสียงพากย์อาซุซาคาวะซาคุตะจากเรื่องฝันปั่นป่วนของผมกับรุ่นพี่บันนี่เกิร์ลและคนสุดท้ายจากกลุ่มของมาสอย่างดอทบาเรตผู้ใช้เวทระเบิดสุดเลือดร้อน โดยจะได้คุณเองูจิทาคุยะผู้ที่เคยให้เสียงพากย์สนธยาจาก Spy Family มาพากย์หนุ่มเลือดร้อนคนนี้ ส่วนตัวละครอื่นที่สำคัญนะครับก็คงจะเป็นคุณตาที่เก็บมัสมาเลี้ยงหรือจะเป็นอาจารย์ใหญ่วอลเบิร์กหรือไม่ก็เป็นตัวละครจากหอพักอื่นๆ ที่หวังจะชิงเหรียญจากมัสแต่มันก็มีข่าวลือหลุดมานะครับว่า mashle ในซีซั่นแรกจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอน ซึ่งถ้าเป็นตามข่าวลือนะครับว่าคงจะถึงสงครามใหญ่ในการชิงตำแหน่งเทพประธาน และน่าจะมีตัวละครสำคัญสำคัญออกมาแน่ๆ แต่ผมเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักพวกเขากันเองล่ะนะ อยากให้เสพความมันกันแบบจัดเต็ม อย่างที่บอกไปตอนต้นนั่นแหละฮะว่ามังงะเล่ม สิบสอง คือเข้าสู่ช่วงสุดท้าย และมังงะแอคชั่นปกติเนี่ยก็จะใช้ประมาณ สองถึงสาม ตอนต่อหนึ่งเล่ม ฉะนั้นมีโอกาสสูงเลยที่จะจบลงที่เล่ม สิบเอ็ด ก็เป็นได้ โดยเพลงเปิดจะใช้ชื่อเพลงว่า Knockout ที่จะได้คุณไทคุโอกาซากิมาขับร้องให้ ส่วนเพลงปิดก็จะได้ Philosophy No Dance มาร้องเพลงให้ โดยจะใช้ชื่อเพลงว่าชูครีมฟังก็รอฟังกันในเรื่องได้เลยนะ ซึ่งความฮาและความเวอร์ของมันในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นของจริง จนถึงขนาดพี่แกเนี่ยได้ฉายาว่าไซตามะในโลกเวทมนต์กันเลยทีเดียวนะ เรียกได้ว่ามีพลังวังชาเวอร์วัง แบบเวอร์สุดๆอะตัวเนี้ยเวอร์กว่าวันพันอีกมั้ง พร้อมรับความกาวและความฮาในโลกเวทมนต์ให้ได้ กับ Mashle ศึกโลกเวทมนตร์คนพลังกล้าม ฉายทางทีวีญี่ปุ่นในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ ส่วนในประเทศไทยจะฉายแอปไหน ผมก็ไม่รู้ครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะฮะ ชอบอนิเมะเรื่องไหนบ้าง ที่ setting โลกเนี่ยจริงจัง แต่ข้างในเรื่องเนี่ยกาวบ้าง ก็คอมเมนต์บอกผมโลด และถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe กับช่องของ KiAnime ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม